สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ShiroKuma นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะคะ เราจะมาทำ quest ตามหาเรืออีกครึ่งที่เหลืออยู่นะคะ เอาละค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่า quest ทำกันยังไง Let's go ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมารับ quest กันนะคะ จุดรับ quest ก็คือที่เกาะตรงนี้นะคะ ถัดจากเกาะทวินนิ่งนะคะ ลงมานะ พอเพื่อนๆมาถึงปุ๊บเพื่อนๆก็มาตรงนี้เลย ตรงซากเรือนะคะ ค้นหาแถวๆซากเรือนะ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ มันจะมีจุดที่ให้เราค้นหานะคะ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะคะ เป็นแผ่นไม้ที่แตกหักอ่าพอได้แผ่นไม้ที่แตกหักแล้วเนี่ย เราก็จะมี quest ขึ้นมานะคะทุกคน โอเค quest ก็คือตัวนี้นะ เขาจะให้เราไปตามหาเรืออีกครึ่งหนึ่งที่เหลืออยู่ คุณได้พบกับเรือที่พังอยู่บนเกาะนิรนามแห่งหนึ่ง ว่าแต่เรือลำนี้มันมาจากไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าค่ะ จริงๆหมีก็ไม่ได้ใจร้ายนะทุกคน เพราะว่าหมีไปหามาให้แล้วนะ จุดที่เรืออีกครึ่งหนึ่งเหลืออยู่นะ มันหายไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ จุดที่เรืออีกครึ่งหนึ่งอยู่นะคะ ทุกคนมาที่แมปเลย มีหาไว้ให้แล้วนะ มันอยู่ถัดจากเกาะทวินนิ่งไปทางซ้ายนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เลยนะทุกคนที่เกาะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ไปพอมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาเรียกเรือดีกว่า เราจะไม่ว่ายน้ำไปนะทุกคนนะจุดที่เรืออยู่นะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่เกาะตรงนี้นะ ย้ำอีกทีว่าอยู่ทางซ้ายมือของเกาะทวินนิ่งนะคะ อยู่ข้างบนนู้นเลย บนเขา ป่ะ เราปีนเขากันดีกว่า เอาล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเรือส่วนที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาเจอเรือแล้ว มันก็จะมีแผ่นไม้ที่เราหาอยู่ตรงนี้แล้วให้เราค้นหารอบๆนะเพื่อนๆ พอเราได้แผ่นไม้ปุ๊บ มันจะมี quest ขึ้นมาอีกต่ออีกนิดนึงว่าให้เราไปหาสมบัติที่เขาขนมาพร้อมกับเรือนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราจะต่อกันเลยนะคะทุกคน ป่ะ ไปหาเรือต่อกันเลย ก่อนอื่นกลับไปที่เรือเราก่อนนะทุกคนหลังจากที่หมีได้หามาเนิ่นนานนะ หมีรู้สึกว่าไอ้เรือที่เรามันติดอยู่ตรงเกาะเล็กๆกลางทะเลน่ะ มันแปลกๆเว้ย เราไปลองหากันดูดีกว่าป่ะเฮ้ยมีจริงๆด้วย อ่า มันบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยอะ งั้นพี่หมีว่าน่าจะใช่แล้วแหละ น่าจะเป็นพวกเรือที่มันแบบว่าอยู่ตามไอ้ติดซากเกาะเล็กๆเมื่อกี้ไม่มี อ่า มีอีกไหม ตรงนั้นหรือเปล่า คือ คือพื้นที่ในการหามันค่อนข้างใหญ่นะทุกคนดู มันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ ถ้ายังไงใครอยากจะหาเองก็ ก็ได้แหละ แต่ถ้าขี้เกียจหาเอง ขับเรือตามหมีมานะทุกคนนะ หมีพาหาให้นะคะ โอเค มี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  เอิ่ม เอาจริงดิ โอ้โอ้โอ้กดผิด กดผิด ไม่ถึงน้องตีไม่ถึง ฟิตละกัน อ้าว ตาย โดนนกฟิตยิงตายนะทุกคนนะ นี่ไงเราได้กล่อง luxury มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคน quest เสร็จแล้วนะ quest ตามหาเรือเสร็จแล้วนะ ได้มา สี่สิบ Primogem นะทุกคน แล้วก็มีกล่อง luxury ด้วย เอาว่า โอ้โห รวมๆแล้วนะคะทุกคน quest นี้ทุกคนนะคะ จะได้ สี่สิบ Primogem จาก quest นะ แล้วก็อีก สิบ Primogem จากกล่อง luxury ที่เราหาได้ ที่เราได้เมื่อกี้เนาะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นค่าอาหารของหมีตัวน้อยๆตัวนี้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย